บรรยากาศแบบนี้สิเกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีเข้ามาวิถีชีวิตอีสานผมว่าเข้ามาวิถีชีวิตนี้มันกว้างซะจนแบบเฮาบ,บอกว่าความหมายอหลีมันคืออย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอให้มันบริด้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสาหรับเข้ามาวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมัน่ะตายตัวแบบเป๊ะเลยครับเพราะว่าว่าสิกลับมาเหตุแบบนี้อีกจัก10เถื่ออีก20เทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่บบาบอกว่าเฮาสิหางหายก็มันไปอีกโดนป่านใดนบอกว่าเฮาสิอ่านเลี้ยงแล้วนี่มาอีกแล้วบบได้อกว่าให้กลับบบ้านปี บอกว่าเฮ้ยมึงบะตองไปสู่มึงบะตองไปนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าไอเอ้ยกลับมาบ่แมนครับแต่ละคนมีภาระนาทีบ่คือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่าหูสึกเสาหูสึกทุกหูสึกว่าทํางานแล้วมันลําบากแวะกลับมาบ้าน แค่แวะกลับมาครับแล้วก็มาเติมความสุขก่อนจะสิกบไปสู่งานอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดไหมครับสำหรับวันนี้ขอกล้าเข้ามาสู่ๆด้ยครับพี่น,อน้องบานเฮามันก็ซซํานี่แหละลาไปก่อน